สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ คลิปนี้จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆเลย ให้ฟังสั้นๆ คร่าวๆว่า เทคนิคของเราคืออะไรเนาะ ตอนนี้เราใช้คู่เงินเหล่านี้นะครับผมก็คือ คู่เงินตามนี้ ไอ้คู่ที่ผมไม่ได้ add เข้ามาอธิบายไปแล้วว่าทำไม เพราะบางคู่เนี่ยมันอยู่ในโซนเดียวกัน มันอยู่ในเป็นพันธมิตรกันหรืออะไรแล้วค่าเงินมัน ไม่แข็งไม่อ่อนไม่แข่งกันได้ กราฟมันไม่วิ่งทำเงินได้นะครับผมก็จึงไม่ add มา เพราะนั้นเราจะ add มาแค่คู่ที่มันสามารถทำเงินได้นะครับ โดยเฉพาะ 4 คู่ด้านบน on the top นะครับ 4 คู่สำคัญของเราที่ทำเงินได้แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับผมถ้ามีจังหวะเข้าใน 4 คู่ด้านบนให้เลือกเข้าใน 4 คู่ด้านบนนะครับผมแต่ตอนนี้คู่อื่นรู้สึกว่า potential คู่อื่นตอนนี้เนี่ยในการใช้สูตร Green Zone Red Zone เนี่ยตอนนี้ทุกคนทำกำไรกันถล่มทลายมากๆทำอะไรกันได้เยอะมากๆนะครับผมซึ่งผลตอบรับตอนนี้ดีมากๆนะครับผมเพราะว่าสูตรนี้มันดีมากๆ Green Zone Red Zone นะครับผมสูตรเราคืออะไรนะครับผม ยกตัวอย่างตอนนี้ USDCAD อ่ะเข้ามาเราไม่อะไรเลย ใช้ time frame RA 20 บอกก่อนว่าเป็น RA 20 range RA 20 pip นะครับผมอ่ะกดตรง RA 20 ตรงนี้ไอพวกขั้นตอนเบื้องต้นเรามีสอนได้หมดแล้ว ช่างหัวมันตอนนี้ เข้าไปที่ RA 20 นะครับผมเข้าไปดูกราฟ เราใช้เส้น EMA สีส้มนะครับผมจำไม่ได้อ่ะดูตรงนี้ตั้งให้ตรงสีต้องเป็นสีส้ม สีต้องตรงเลขให้ตรงทุกอย่างตรง Open 89 -4 สีส้ม 02 นะครับผมตั้งให้ตรงตามนี้เนาะ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับ เราดูง่ายๆเลย EMA สีส้ม เราใช้ EMA สีส้มเป็นเส้นจุดศูนย์กลางนะครับผมในการหาจุดเข้าของกราฟ หรือจุดกลับตัวของกราฟนั่นเองนะครับผม EMA สีส้ม และสิ่งที่เราจะดูต่อไปคือราคา 2 เส้นที่วิ่งอยู่นี้นะครับผม นี่ เป็น spread สำหรับ Live Account เลยก็คือ spread จริง ๆ เลยนะครับผม spread ก็คือ ระยะห่างจากเส้น ระยะห่างของราคา buy sell ที่มันเป็นช่องเนี่ยเขาเรียกว่า spread เพราะฉะนั้น spread ไม่ต้องกังวลมันต่ำอยู่แล้วนะครับผม โอเค เรามาดู EMA ส้มนะครับ ระยะห่างจากเส้นราคา buy sell ที่อยู่ ถ้าคุณจะ buy เนาะ ให้เล็งไปที่เส้นราคาสีเขียวที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปใหม่นะครับ ถ้าเกิดกราฟมัน เป็นแบบตะกี้เรากดเข้าไปใหม่ โอเค เพราะเวลาเราซูมหรืออะไรบางทีมันเกิดขึ้นกราฟมันไม่กลับมาก็กดออกแล้วก็เข้าใหม่เล็งที่เส้นสีเขียวตรงนี้ ถ้าระยะห่างจาก EMA ส้มต่ำลงมาด้านล่าง ดู pip ด้านล่างจอตรงกลางตรงนี้นะครับ 102.2 นั้น มันใกล้ที่จะเข้า green zone แล้ว green zone เนี่ย เราจะเข้า order buy เราจะให้จุดเปิดของเราอยู่ใน green zone หรือ red zone ก็คือ safe zone นั่นแหละ safe zone ที่ผมคิดค้นขึ้นมาแล้วเราแบ่งแยกออกมาเป็น green zone red zone เพื่อให้มันง่ายขึ้นก็คือ green เราปักหมุดจุดเปิดของเราไว้ใน green zone เป็น order buy ยังไงก็ช่างขอแค่ให้จุดเปิดของคุณอยู่ใน Green Zone ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 100 กว่า เพราะนั้นมันคือเกือบเกือบแล้ว Green Zone ของเราใน A20 ก็คือ 110 ถึง 120 ขึ้นไป 110 115 120 หรือสูงกว่านั้นขึ้นไปยิ่งดี เพราะนั้นถ้าคุณจะเปิดที่ 115 120 ก็ดีนะครับผม ก็คืออยู่ในกลางๆของ Green Zone เพราะนั้น ถ้ามันใกล้แล้วแบบนี้เนี่ยนะ ถ้ามันใกล้แล้วแบบนี้นะครับผม 100 กว่า 102 เนี่ย คุณจะตั้ง buy sell limit ไว้นะครับผมบวกเข้าไปอีกเท่าไหร่ อีกสัก 15 หรือ 20 ก็ได้ อ่ะสักประมาณตรงนี้ก็ได้ ที่ราคานี้ต้อง buy limit ไว้ที่ราคานี้ เพื่อให้เวลาราคามันลงมาชน buy limit ของเรา มันเปิดออเดอร์ให้เรานะครับผม แล้วพอมันเด้งกลับขึ้นไปมันก็กำไรนะครับผม นี่คือการตั้ง buy limit หรือจะรอเข้าเองก็ได้นะครับผม รอให้มันถึง green zone เราอาจจะตั้ง price alert เอาไว้ให้แจ้งเตือนเรา price alert จะไม่เปิดออเดอร์ให้เรา buy sell limit จะเปิดออเดอร์ให้เรานะครับผมตั้ง price alert ที่ราคานี้พร้อมแจ้งเตือนแล้วก็ค่อยเข้ามาแล้วดูซิว่า เอ๊ะเราเข้าจุดเปิดสวยไหมจุดเปิดสวยคืออะไร คือทะลุลงมาแบบเนี้ย ทะลุ low เดิมทะลุลงมาแบบเนี้ยแล้วทะลุแท่งซ้ายมือลงมานี่คือจุดเปิดสวยงามของการ buy นะครับผม ต่อไปการ sell นะครับ sell เนี่ยเราจะดูเส้นราคาสีส้มที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ให้มันสูงกว่าเส้นสีส้มขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะเรียกว่า red zone นะครับ110 ขึ้นไปเนี่ย110 ขึ้นไปจากระยะ MA ส้ม ระยะห่างจาก EMA ส้ม ณ ปัจจุบัน 110 ขึ้นไป ก็คือลากไอ้เส้นประๆเนี้ยไปชี้ที่เส้นสีส้ม เพราะว่าถ้าราคานี้มันอยู่ข้างบนที่วิ่งอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างบน เราจะไปชี้ที่เส้นสีส้มด้านบน 115 110 ขึ้นไปก็คือ 115 120 เนี่ยคือกำลังดี อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆว่ามันกลุ่มกลิมกลุ่มกลิม จุดเปิดสวยๆเลยคือ 115 120 เนี่ยดีมากๆ ไม่ต้องรอนานไม่ต้องอะไรเลย และกำไรเนี่ย เกือบแทบจะ 80%เลยมันกำไรทุกรอบอะตอนนี้ตั้งแต่ใช้กันมาเนี่ย เป็นเดือนเดือนเนี่ย ยังไม่มีใครขาดทุนเลยนะ ทุกคนยังกำไรกันหมดในการเปิดในGreen Zone Red Zone นะครับผม ขอแค่มีจุดเปิดใน Green Zone Red Zone กำไร ตอนนี้ยังไม่มีใครเสียก็คือตอนนี้มันกำไรกันหมดก็คือกำไรแน่ๆนั่นแหละ ก็คือ เปิดใน Green Zone Red Zone คุณก็ กำไรชัวร์ๆนะครับผม ตอนนี้เรียกว่าชัวร์ๆเลยเพราะว่า ใช้มาสักกันสักพักหนึ่งแล้วมันยังไม่มีใครเสียก็เรียกว่าชัวร์ๆแล้วกันนะครับผม โอเค red zone 110 115 120 หรือสูงกว่านั้นขึ้นไปยิ่งดีนะครับผมและห่างจาก EMA ส้ม เราเอา EMA ส้มเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง เราลากจาก EMA ส้มขึ้นไปด้านบนเป็น red zone ลากจาก EMA ส้มลงมาด้านล่างเป็น green zone green zone จะเป็นเส้นราคาสีเขียวที่เราต้องไปชี้นะครับผมจะต้อง ห่างจาก EMA ส้ม 110 ขึ้นไปนะครับผมยิ่งเลขเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเช่น 130 140 150 160 ยิ่งดีนะครับผม maximum ผมบอกแล้วว่าให้ไว้ และห่างจาก EMA จากกราฟ หรือราคาที่วิ่งอยู่จาก EMA ส้มเนี่ยผมให้ maximum ที่ 170 ถึง 200 170 ถึง 200 นะ ยังไม่เคยเห็นมันเกินนั้น ยังไม่เคยเห็นเกิน 170 เพราะฉะนั้น คุณเข้าออเดอร์ที่ 110 ขึ้นไปเนี่ย โอกาสล้างพอร์ตแทบจะไม่มีเลย โอกาสโดนลากแทบจะไม่มีเลย บางทีแอบต้องรอหน่อยรอตลาดวิ่งรอสภาพตลาด อย่าลืมว่าตลาดจะวิ่งทุกวันหลัง2ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับผม ฉะนั้น คุณอาจจะต้องรอเทรดหลัง2ทุ่มตามเวลาประเทศไทยหรือจะเข้าไว้ก่อนหรือตั้ง buy sell limit ไว้ก่อน หรือกลัวนอนหลับหรือทำงานหรือทำธุระให้ตั้ง buy sell limit เอาไว้ แล้วอย่าลืมตั้ง TP เอาไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปพูดเรื่อง TP อีกรอบหนึ่งแล้วก็เรื่องจำนวนล็อตอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์เข้าใจ principle ก่อนว่า เทคนิคของเราคืออะไร เทคนิคของเราคือเราใช้ EMA ส้มเป็นหลักเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลาง ระยะห่างจาก EMA ส้ม 110 115 120 ขึ้นไปเราเรียกว่า Green Zone Green Zone เพื่อที่จะเข้า buy เราปักจุดเปิดของเราไว้ใน Green Zone ยังไงก็ช่างขอให้จุดเปิดอยู่ใน Green Zone ก่อน และให้จุดเปิดดีขึ้นก็คือทะลุ low เดิมลงมาทะลุแท่งซ้ายมือลงมา จุดเปิดก็ดีขึ้น ถ้าเป็น sell ก็ทะลุ high เดิมขึ้นไปทะลุแท่งซ้ายมือขึ้นไป ก็เป็นจุดเปิดที่ sell ที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอแค่เปิดใน Green Zone Red Zone ขอให้จุดเปิดคุณอยู่ใน Green Zone Red Zone คุณปลอดภัยขึ้นมาแล้วเปราะหนึ่งนะครับผมโอเค ตอนนี้เข้าใจตรงนี้แล้วนะ EMA ส้มเป็นจุดศูนย์กลาง ลากลงมาแบบนี้นะครับผมแบบนี้ห่างจาก EMA ส้ม 103 pip เรายังไม่เข้านะครับเราจะเข้าถ้ามันห่างจาก EMA ส้มที่ แบบเนี้ย115 120 130 แบบนี้เราถึงเข้าออเดอร์ เช่น แบบนี้คุณจะตั้ง buy sell limit เอาไว้ก็ได้นะครับ หรือจะตั้ง price alert แล้วมาเปิดเองก็ได้นะครับผม โอเคอันนี้สำหรับตัวอย่าง buy ตัวอย่าง sell ก็ด้านบน เดี๋ยวหาตัวอย่าง sell ให้ดูแล้วกัน จะได้เข้าใจกันไปเลย มีไหมตัวอย่าง sell ต้องดูก่อนนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วแบบนี้ กราฟอยู่ใกล้เส้นสีส้มแบบนี้ไม่โอเคนะครับ มันเป็น sideway sideway อย่างที่บอกมันจะฉีกไปทางใดทางหนึ่ง หรือมันใกล้เส้นสีส้มเกินไปเรายังไม่สามารถรู้ทิศทางที่จะเทรดได้เราจะไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวที่มันสามารถทำได้ที่จะ sell ได้ตอนนี้น่าจะยังไม่มีเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แต่น่าจะหาตัวอย่างได้จากเมื่อคืนที่ sell กันก็คือ จากเมื่อวานที่ sell กันก็คือ EUR USD เนาะ ที่ sell กันไว้แต่เช้าตอนตลาดเปิดนะครับผม เรามาดูตัวอย่างกัน เมื่อวานที่เรา sell กันและกำไรกันเยอะมากกับตัวนี้นะครับ เมื่อคืนกำไรเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานตั้งแต่เช้านะครับ นี่คือที่เราเข้ากันก็คือตรงนี้110กว่าหรือ110 115ประมาณนี้ ก็ประมาณตรงนี้โอเค แล้วเราเข้า sell กันแล้วก็กำไรกันเยอะเลยนะครับ เรามาดูกันว่ามันลงมาเท่าไหร่ดีกว่า โอเค เมื่อคืนเราเข้า sell กันตรงนี้ปึ๊บมันก็ไม่เป๊ะๆหรอกแต่เราตั้ง buy sell limit กันเราไม่ต้องเป๊ะๆเอาลงมาหน่อยนึงอ่ะ แล้วเรามาดูกันเนี่ยลากลงไป จุดต่ำสุด ก็คือไส้แท่งเทียนตรงนี้ที่มันลากลงเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ ลงมา50 pip เพราะนั้น เมื่อวานที่เปิดกันเนี่ยกันหลายบางคนเนี่ยหลาย ๆ ไม้เลยก็คือกำไรกันเพียบเลยนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างก็คือ ห่างจาก EMA ส้มขึ้นไปด้านบน เราชี้ที่ เส้นราคาสีส้มที่วิ่งอยู่ตรงนี้ อย่างตอนนี้มันห่างที่ 72 pip ก็คือเรายังไม่เทรด เราอาจจะตั้ง buy sell limit ที่สูงขึ้นไปนะครับผม เราต้องชี้เอาอ่ะแล้วเราก็ว่าเราอยากต้องลองกะดูว่าเราจะเข้า sell ที่ราคาเท่าไหร่ ราคามันอยู่ตรงขวามือด้านบนเห็นไหม แต่ถ้าเราตั้ง price alert แล้วรอเข้าเองเพื่อที่จะได้จุดเปิดสวยๆเราก็ต้องรอให้มันทะลุยอดสูงสุดเดิมตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็ทะลุแท่งซ้ายมือขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะ sell นะครับผมไม่มีอะไรยากตรงนี้คืออธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ เลย หากไม่เข้าใจหรือใดๆทั้งสิ้นให้ย้อนกลับไปดูใน EP 150 แนะนำสละเวลาดู EP 150 ขึ้นมาจนถึง EP นี้นะครับผมไล่ดูขึ้นมาให้เข้าใจซะก่อน ดูรอบนึงให้เข้าใจแล้วค่อยเริ่มลงมือฝึกทำตามและทำความเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะดีมากๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกตอนนี้ยังไม่มีใครเสียเลยนะครับผม และอย่างการที่ผมแนะนำลงทุนเนี่ย ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนเพิ่มหรือเอ้ยบังคับลงทุนไม่ใช่ ทุกคนลงทุนก้อนแรก เทรด ทำทุนคืนกลับมาให้ได้ก่อน ถอนทุนกลับมาอยู่ในแบงก์ของคุณอยู่ในกระเป๋าของคุณและถอนทุนกลับมาแล้ว แล้วใช้กำไรเทรดไป เพราะนั้นต่อไปไม่มีอะไรจะเสียนะครับผม หลายท่านทำได้และหลายท่านมากๆทำได้ ลงทุนถอนทุนกลับมาแล้วใช้กำไรเทรด ไม่มีปัญหามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับผม มัน simple มากๆนะครับ ก็เข้าใจตามนี้เนาะ แล้วก็ค่อยไปขยายสายเรื่องแม่น้ำห้าสายต่อไปนะครับผมว่ามีสายนี้ติดเทรดอีกสายหนึ่งรอ หรืออะไรก็ช่วยคือมี5สายเนี่ยมันดีกว่าในการช่วยกันหมุนเงินของเรานะครับผมเรื่องแม่น้ำห้าสายสอนไปไว้แล้ว ต่อไปเรามาดูเรื่องล็อตก่อน เรื่องล็อตสำคัญ ถ้าคุณทุนอยู่ที่50เหรียญ100เหรียญ200เหรียญ300เหรียญก็คืออยู่ใน range ระหว่าง100ถึง300เหรียญเนี่ย ให้เทรดที่ 0.1 ล็อตนะครับ ให้เทรดที่ 0.1 0.1 นะครับ ตรงนี้เลือกได้หรือจะ edit ก็ได้พิมพ์เอาได้ 0.2 0.3 ได้ แต่อาจจะบอกก่อนว่า 100 ถึง 300 เหรียญแนะนำที่ 0.01 หลอตเปิดได้ไม่เกิน 3 ไม้ สมมุติถ้าคุณทุน1 balance 100 เหรียญหรือ 100 อะไรก็ช่าง100 ปอนด์100 พาวหรือ100 100 เหรียญหรือ 100 ปอนด์หรือ 100 ยูโรเนี่ย ทุน balance 100 แนะนำที่ 0.01 ล็อตเปิดไม่เกิน 3 ไม้นะครับผม อย่าเปิดเกิน 3 ไม้นะครับ balance 100 ถึง 300 เปิดที่ 0.01 ล็อตได้ไม่เกิน 3 ไม้ เพราะนั้นทำตามนี้ดีๆนะครับผม ถ้า 100 ก็เปิด 0.01 ล็อตแต่อย่าให้เกิน 3 ไม้นะครับผม จาก 300 ถึง 500 ขึ้นไป 300 ถึง 500 ขึ้นไปนะ คุณเปิดที่ 0.01 หลอตได้ไม่เกิน 5 ไม้นะครับผม ไม่เกิน 5 ไม้ หรืออาจจะเทรดที่ 0.02 ล็อต 0.03 ล็อตก็ได้ ก็จะต้องลดไม้ลงมา เช่น ถ้าคุณเปิดที่ 0.03 ล็อตก็อาจจะเปิดแค่ไม้เดียว ถ้าจุด 0.02 ล็อตก็อาจจะแค่ 2-3 ไม้ประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นสำคัญที่ margin level รักษา margin level ไว้ที่ 4,000 ถึง 5,000%ถ้ามันเริ่มต่ำกว่า 4,000%ไม่เปิดเพิ่มแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูเรื่อง pip เนอะแต่ถ้าคุณต้องการขยับล็อตเพิ่มเนี่ย ต้องดู balance ตัวเองด้วย 500 ถ้า balance 500 700 ถึง 1,000 เนี่ย ค่อยเทรดที่ 0.05 ล็อตนะครับผม แล้วถ้า balance คุณในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะเก็บขึ้นไปถึงแน่นอนก็คือ balance ขึ้นไปที่ 1,000 ขึ้นไปเนี่ย 1,000 2,000 3,000 เหรียญขึ้นไป ค่อยเปิดที่ 0.1 ล็อตไม่เกิน 3 ไม้ 0.1 ล็อตไม่เกิน 3 ไม้นะ แต่ถ้า 5,000 ขึ้นไปคุณเปิดที่ 0.1 ล็อต 5 ไม้ได้นะครับผม ถ้า 5,000 เหรียญขึ้นไป 0.1 ล็อต 5 ไม้ได้นะครับ แล้วพอถึงคุณถึงตอนนั้นมันจะทำกำไรได้เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น ทุน1,000เหรียญขึ้นไปก็เริ่มที่จะทำกำไรได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องTP เนาะ อย่างที่ผมบอกไว้ใน setting quick trade เนี่ย เราจะกำหนด TP ไว้เลย stop loss ที่ลบ100 หรือจะไม่ตั้งก็ได้ ถ้ารักษา margin level ได้ แล้วคุณรักษา margin level เก่งแล้ว อาจจะไม่ต้องพึ่งพา stop loss แล้วถ้าเปิดใน green zone red zone แทบจะไม่ต้องใช้เลยนะครับผม margin level 4,000 5,000%รักษาให้ได้ ส่วน take profit อย่างที่บอกไว้อันดับแรก เก็บระยะ 4 ถึง 7 pip 4 ถึง 7 pip ให้ได้บ่อยๆก่อน เราเก็บ 4 ถึง 7 pip ให้ได้บ่อยๆ พอชินแล้วค่อยขยับมาที่ 7 pip ถึง 10 pip ระยะนี้ 7 ถึง 10 pip พอเก็บถึง 7 ถึง 10 pip เก่งแล้ว ระยะนี้เราเก็บได้แล้วเก่งแล้ว เก็บได้บ่อยๆ แล้วสัก 50 ไม้ 100 ไม้ขึ้นไปแล้ว เราค่อยขยับขึ้นมาที่ 10 ถึง 15 pip โอเค 10 ถึง 15 pip เก่งแล้วขยับได้เปิดได้บ่อยๆ แล้วเราค่อยขยับขึ้นไป พอเราเก็บกำไรได้บ่อยๆ แล้ว ค่อยมาที่ 15 ถึง 20 pip พอเราเก็บ 15 ถึง 20 pip ได้เนี่ยกำไรเราเริ่มเยอะละ เราเริ่มเก็บกำไรได้มากขึ้น พอเก็บ 15 ถึง 20 pip เก่งแล้ว หรือบางทีเราตั้ง buy sell limit buy sell limit อย่างที่ผมบอกไว้ผมจะตั้งเลยขึ้นมานิดนึง ผมจะตั้งมาที่ 25 คือผมจะตั้งสูงกว่าปกตินิดนึง เช่น ถ้าคุณเทรดเปิดออเดอร์เองปกติคุณตั้งที่ 4 pip ถ้าเป็น buy sell limit อาจจะตั้งที่ 7 ถึง 8 หรือ 9 pip ไปเลยนะครับ buy sell limit จะต้องตั้งเผื่อด้วยนะ จุดเปิดเนี่ยมันต้องเผื่อ มันต้องอยู่ใน green zone red zone นั้น มันจะต้องไกลกว่า 110 ขึ้นไป เช่นถ้าสัก 115 120 130 140 แบบเนี้ย คุณตั้ง pip เก็บกำไรไกลขึ้นมาได้นะครับผม พอเก็บ 15ถึง20 pip เก่งแล้วก็เข้ามา 20ถึง25 pip แนะนำสูงสุดที่ 25 pip พอนะครับผม เพราะถ้ามันสูงไปกว่านี้มันเริ่มจะเสี่ยงแล้ว มันเสี่ยงเกินไป แล้วบางทีมันรอนานเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราเน้นเก็บกำไรพอสมควรปิดไม้มาแล้วค่อยเปิดเพิ่มนะครับผมหาจังหวะเปิดใหม่ วันไหนเนี่ยมันไม่เข้า green zone red zone ไม่เป็นไร มันไม่อยู่ใน green zone red zone ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ปล่อยไปแล้วรอเทรดวันต่อไปนะครับผม ส่วนมากเนี่ยเราจะแนะนำดูตลาดหลัง2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยตลาดมันจะวิ่งดีนะครับผม เพราะฉะนั้นคู่ไหนที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไร เราดูไล่ดูเลยว่าคู่ไหนที่มันใกล้จะ green zone red zone แล้วเราเล็งไว้หรือเราจดใส่กระดาษไว้เลยว่าเออเรารอที่เทรดคู่นั้นหรือตั้ง price alert หรือตั้ง buy sell limit เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่สอนน่าจะเข้าใจได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยตรงนี้น่าจะเข้าใจได้แค่เอาไปทำตาม หรือถ้าไม่เข้าใจอะไรไง ย้อนกลับไปดู EP 150 ขึ้นมาจนถึง EP นี้ก็คือ EP 175 นะครับผม แล้วก็หลายท่านช่วงนี้ทำกำไรได้เยอะแล้วก็ดีมากๆ อันนี้ทำกำไรกันได้เยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็ดีมากๆเช่นตรงนี้เรามาดูกัน วิธีดูก็แบบนี้เลย เรามาชี้ที่ EMA ส้มประมาณเอา หรือว่าที่ปลาย EMA ส้มเลยก็ได้นะครับผม แต่เราชี้ที่ EMA ส้มนะครับแบบนี้คือ 76 เพราะนั้นยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงนะครับผม ไปชี้ที่เส้นราคาสีส้มที่วิ่งอยู่เพื่อที่จะหาจังหวะ sell เพราะฉะนั้นด้านบนเรา sell ด้านล่างเรา buy เนาะ แบบนี้คือยังไม่ใกล้นะครับผมอาจจะตั้งไว้รอ sell limit ไว้รอก็ได้ หรือตั้ง price alert ไว้รอแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งหรือเราเล็งไว้ละคู่นี้ยังไงมันก็ ถ้ามันไปอยู่ใน red zone แล้วก็ค่อยเข้าออเดอร์นะครับรอขึ้นไปอาจจะราคานี้ที่เราอาจจะตั้ง sell ที่ 87.792 หรือ price alert ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม หรือตั้ง sell limit เอาไว้มันก็จะเปิดราคาให้ที่ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าตั้ง buy sell limit เอาไว้หรือ price alert เอาไว้นะครับ แต่ก็แนะนำให้ตั้ง buy sell limit แหละเพราะมันจะได้เปิดออเดอร์ให้เราเลย มันก็ดีเหมือนกันนะมันก็ดีคนละอย่างนะครับผม แต่ buy sell limit จุดเปิดอาจจะไม่สวยเท่าเปิดเองนะครับผม และเส้นสีส้มอาจจะเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเผื่อเส้นสีส้มขยับขึ้นไปนิดนึงด้วย ต้องดู เอ๊ะเส้นสีส้มมันจะไปอยู่สักประมาณตรงไหนนะ แล้วเราก็ลากจากตรงนั้นขึ้นไป ให้มันเป็น115 120เห็นไหม110 115 120ถ้าคุณรอได้หรือดีๆเลยแนะนำให้เปิดในที่ให้เปิดตรง115หรือ120อ่ะสมมติเรากะสมมติเส้นสีส้มมาจะขึ้นมาสักตรงนี้ แล้วก็กะขึ้นไปจากตรงนี้สัก115 120เราได้ราคานี้มา แล้วก็ sell ที่ราคานี้ 87.926 ก็ตั้ง sell limit ตรงนี้เลยนะครับผม พอราคาไปถึงมันก็เปิดออเดอร์ให้เรานะครับผม อย่าลืมตั้ง TP อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็แค่นี้ หรือจะรอเปิดเองก็ได้ โอเค ตัวนี้เข้าใจง่ายๆ ด้านบนคุณ sell ด้านล่าง buy นะครับผม ปัจจุบันถ้าคุณเข้ามาดู ชี้ไปที่เส้นราคาสีส้ม EMA ส้ม EMA ส้ม แล้วก็ไปที่ราคาสีส้มที่วิ่งอยู่ ถ้าณตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่115 120 130 140 แล้ว คุณเปิดเลยหรือว่าคุณจะเปิดออเดอร์ได้เลยก็ได้ หรือจะรอให้มันทะลุแท่งซ้ายมือขึ้นไปแล้วได้จุดเปิดที่ดีขึ้นก็ได้นะครับผมคุณกด sell ได้เลยขอแค่ จุดเปิด sell buy ของเรา buy sell เนี่ย ราคา buy sell sell buy จุดเปิดของเราอยู่ใน Green Zone และ Red Zone เท่านั้นเองนะครับผม ก็เท่านี้ไม่มีอะไร Green Zone ใน RA 20นะครับผมระยะห่างจาก EA ส้มอยู่ที่ 110 115 120 ขึ้นไปยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม Red Zone ใน RA 20และห่างจาก EMA ส้มขึ้นไปด้านบน 110 115 120 สูงขึ้นไปเท่าไหร่มากกว่านั้นยิ่งดีนะครับผมโอเค ไม่มีอะไรทุกคนเข้าใจ Green Zone Red Zone นะครับผมทำความเข้าใจแล้วตัดสินใจฝึกเทรด ด้วยตัวเองนะครับผมมีความมั่นใจในตัวเองนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ